สวัสดีครับ ผมบีมครับ สุธนัยเชี่ยวชาญวัฒนาครับ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ Ten Fact ของผมมีอะไรบ้าง หนึ่ง ผมชื่อบีมครับ ฉายาคือหัวทองครับผม เพื่อนเรียกกัน สอง ผมเป็นคนพูดเก่งยิ้มเก่ง friendly ครับ สาม สีผมเนี่ยเป็นสีผมธรรมชาติครับตั้งแต่เกิด สี่ ผมอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ ห้า ตอนนี้อยู่ห้องควีนม .หก สายวิทย์คณิต ข้อที่ หก งานอดิเรกที่ชอบก็คือดูการ์ตูนดู YouTube ครับผม เจ็ด ตอนนี้ผมมี Instagram ชื่อว่า ดี ไอ บี เอ ห้า อาร์ วาย ครับผม ใครสนใจผมอยากจะไปติดตามชีวิตไป follow กันได้เลยครับ แปด ผมเป็นนักแสดงอิสระครับ เคยมีประสบการณ์ถ่ายพวกภาพยนตร์โฆษณาซิทคอมไปติดตามกันได้ครับผม
พวกผมจะยอมขึ้นสแตนด์ให้ก็ได้ค่ะ
อ่า <laughs> พี่ได้ยินมาแล้วแหละ
เก้า ดนตรีที่ผมชอบก็คือกีตาร์ครับ ชอบร้องเล่น สิบ อันสุดท้ายแล้ว อาหารที่ชอบก็คือไก่ทอดส้มตำครับ พูดแล้วก็น้ำลายไหลเลย ใครที่ชอบผมสนใจผมอย่าลืมโหวตให้ผมกันนะครับ ขอบคุณครับ